วันนี้เรามาเปลี่ยนแม็กซิลและโอริงฝาปิดใบพัดกันนะครับ ตัวนี้เจ้าของปั๊มได้รื้อมานะครับ และตอนนี้เราได้ทำความสะอาดเสื้อแม็กซิลนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเพลาเรียบร้อยนะครับ บริเวณเบ้าที่ส่วนที่เป็นกระเบื้องอยู่นะครับ ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพลาทำความสะอาดและเช็คตามดเรียบร้อย การใส่นะครับ เราจะใส่ส่วนที่เป็นขอบยางและส่วนที่เป็นกระเบื้องลงไปพร้อมกันเลยนะครับ หรือจะใส่ส่วนที่เป็นยางลงไปก่อน ค่อยใส่ส่วนที่เป็นกระเบื้องลง ลงทีหลังก็ได้นะครับ จะใส่น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะครับ อันนี้ เอาไว้เทสรั่วนะครับ แต่ว่า เอามาใช้ตรงนี้ได้ครับ ทำให้ใส่ง่ายนะครับ เกิดความลื่นนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ทำให้ใส่ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ สามทับแปดหรือว่าสามหุนนะครับ หรือเป็นท่อสี่หุนก็ได้นะครับ กดลงไปนะครับ ตอกเบาๆก็ได้ครับ เพื่อให้ ลงได้สนิท ลงได้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่เป็นคาร์บอนและสปริงนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ แปดสิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ของมิตซู ส่วนนี้จะ ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ จะไม่มีเขี้ยว ถ้าเป็น สองร้อย วัตต์ขึ้นไป บริเวณนี้จะมีเขี้ยวนะครับ บริเวณสปริงจะมีเขี้ยว แล้วก็บริเวณยางตรงนี้จะมีล็อกนะครับ ครับผม ให้ตรงกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ใส่ ใส่แบบไหนก็ได้ครับ ขอให้มันลงแบบนี้นะครับ สังเกตแค่ เขี้ยวตรงสปริงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ตรงร่องริมนะครับ ใส่น้ำยาล้างจานผสมน้ำลงไปสักหน่อยครับ ทำให้ลื่นนะครับ ทำให้ใส่ง่ายนะครับ ไม่เป็นอันตรายด้วยครับ ผสมไม่ได้ผสมแบบเข้มข้นนะครับ โอเคครับ กดลงไปเลยครับ ตรงร่องริมนะครับ จากนั้นใส่ใบพัดนะครับ ให้เอา บ่าที่สูงนะครับ บ่าที่สูง หันหันออกมานะครับ บ่าที่เตี้ยกว่าหันเข้านะครับ ถ้ายึดตัวอักษรอาจจะสลักไว้สลับด้านกันนะครับ บางรุ่นนะครับ ให้ยึดสูงกับต่ำไว้ก่อนนะครับ เช่นกันครับ ตรงนี้ใบพัดจะมีริมนะครับ ให้ตรงร่องริมบริเวณเพลานะครับ โอเคครับ จากนั้นให้ใส่น็อต ล็อกได้เลยครับ การล็อกไม่ให้หมุนตามนะครับ ง่ายๆเลยครับ แบบนี้เลยครับ ไม่มีผลนะครับ หรือถ้าสะดวกถอด cover ถอดพัดลมระบาย ความร้อนนะครับ แล้วก็ใช้คีมล็อกจับบริเวณแกนเพลาด้านหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าทำแบบนี้ สะดวกและ ไม่มีผลเสียนะครับ ใช้ประแจย้ำอีกทีนะครับ ตึงๆพอนะครับน็อต เบอร์เจ็ดนะครับ ประมาณ เอ็ม สี่ นะครับ น็อตเล็กๆนะครับ อาจจะขาดได้นะครับ จากนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแม็กซิลนะครับ หรือว่าซีลปั๊มตัวนี้นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนโอลิงฝาหน้าไปด้วยเลยนะครับ เปลี่ยนโอลิงฝาหน้าไปพร้อมกันเลยครับ ใส่สักหน่อยครับ เพื่อให้ลงง่ายนะครับ ป้องกันโอลิง เสียหาย ป้องกันโอลิงปิ้นฉีกขาดนะครับ ใช้วิธีตอกหรือใช้วิธีใช้น็อต สามตัวค่อยๆดึงเข้า ทีละข้างก็ได้นะครับ การใส่น็อต เราจะใช้จระบี ใส่ตรงเกลียวสักหน่อยนะครับ เพื่อข้างหน้าจะได้ถอด ไม่ยากนะครับ ทั้งสามตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยน แม็กซิลและโอลิงฝาเปลี่ยนใบพัดปั๊มน้ำนะครับ